ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาแสดงความเสียใจนำญาติพี่น้องของแม่กายผ้ารวยนะคะ
ญาติญาติกับพี่น้องนะครับเด้อ มันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนาะ สังขารมันบ่เที่ยงแท้แน่นอนผู้ใด
เลขกล้วยเมื่อวานนี่
แต่ว่า
ก็คือกันหมดนะครับ
อ่าบังเอิญแม่กายแล้วกับเป็น YouTube
ครับ
เฮ็ดเกี่ยวแก่กับแนวทางตัวเลขเนาะ
ครับ
บัดนี้ เราก็ต้องมีเลขให้เฮาได้เบิ่ง
ครับ
ปรากฏว่าเห็นเลขอยู่ไสกว่าจ้า
อยู่กล้วยจากเมื่อวานนี่ได้
อยู่กล้วย
กล้วยผู้ใดบัวมาให้อยู่นี่ล่ะว่างอยู่นี่ก็
ค่ะ
กล้วยแม่แหละ ก็เลยมาหาเลขก็น่าเอาสันอันตู้จื้อก็ได้เลขน้ำกล้วยว่าซั่น
อืม ค่ะ
ตู้จื้อล่อได้เลขน้ำกล้วยก็เลยเจ้าของก็เลยลองมาเบิ่งก็เลยเห็นจังซี่แหละจ้ะจังเห็นนี่ล่ะ
โอ้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งอยู่กล้วย
แต่ว่าเหลียวไปงามงามเนาะค่ะเดี๋ยวไป
เห็นแล้วละ เห็นตัวเลขแล้วละบัดนี้
ว่าเลขสองงามนี่
ค่ะ
กับบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะ
ก็เลยสิ ถามหน้าเรา กล้วยที่มีตัวเลขนี่ตั้งแต่แม่กายเพิ่นบ่ท่านได้
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้
เราโอ้
เราก็นอนอยู่นี่ล่ะ
เพราะว่าแม่กายก็เมดมื้อเช้านี่แม่นบ่จ้ะ
จ้ะเราก็ยังนอนอยู่นี่
อ๋อเมดมื้อเช้านี่แต่ว่าเพิ่นก็มาเขียนเลขให้แต่มื้อวานนี่เนาะจ้ะ
ก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดมาเขียนให้แต่ว่าไม่เห็นอยู่กล้วย
<laughs> แม่กายเรามักเลขเราก็สิบอกเลขไว้
จ้ะ
ก็ได้
อาจจะยังสั่นก็ได้เมื่อผู้ใดสิมาเขียนไว้อันนั้นก็บ่ฮู้แต่ว่าก็เห็นก็คืองามแท้นะ
ค่ะ แต่ว่าก็ ตัวงามงามพี่น้อง
หาซื้อลอตเตอรี่มันบ่ได้
แต่ว่ากล้วยหน่วยนั่นไปใส่กล้วยหน่วยนี่
อันเขาเจ้าเมียนโต๊ะจักผู้ใดเอาไปใส่
อืม
โต๊ะมันว่างอยู่นี่อันโต๊ะเพิ่นมันว่าง
เอาสิผ้าเบิ่งหน่วยกล้วยบาทนี่ หน้าเราทายไว้มันบ่จ้า
จ้ะไอ้ว่านี่ให้น้องสาวซื้อลอตเตอรี่ให้มันบ่ได้
กล้วย ตัวไหนล่ะเอา
ได้มาแต่สี่สองบ่ได้บ่ได้ตูอันเจ้าของมักคิดว่า
อ๋อ เอา
คือว่าสี่สองเจ็ดแต่ว่าก็เฮา
สี่สองเจ็ด
คืองามคักแต่บาน
ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นตัวใดเนาะ
ครับโถ
แต่ว่ามันสิเป็นตัวใดเฮาก็บ่ฮู้
งามคักงามแน่
แต่ว่าเออแต่ว่าสำหรับสายตาของคุณน่ะ เห็นเป็นตัวใดจ้ะ
ผู้ใดก็ว่าสี่สองเจ็ดแต่ว่าลางคนว่าสี่สองสองก็บ่ฮู้มันก็แล้วแต่ตาให้ตามันน่ะจ้ะ
แล้วแต่ตาไผตามันเนาะจ้ะเนาะ สี
นี่ล่ะลอ่งเบิ่งซอยกันว่ามันเป็นตัวใด
เพราะว่า
อืม
แม่กายเนาะค่ะ เพิ่นกาเป็นยูทูบเบอร์สายสายหวย สายเลขเนาะค่ะ
เราก็เป็นคนมักเลขอยู่ดิ
แต่ว่าเลขเลขสองมันงามเนาะ
สำหรับแม่ไก่
แต่ก่อนเราสิเป็นยูทูบเบอร์เราก็ให้แนวทางถือมาหลายงวดเนาะค่ะ
อาโธ่
แม่นแม่น
โอ้ยเกิดสี่สองเจ็ดนั่นแหล้วเบิ้งยกกล้องดู
การมันมันมันงามคักแต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจังใดแต่ว่าก็ซื้อไว้ซื้อ
ค่ะ
ก็พากันหาซื้อไว้นั่นล่ะ
แต่ว่าอันหน้าเราก็ว่ามันงามคักอยู่ชัดอีหลีอยู่ดอกแต่ว่าสิแม่นหรือบ่แม่นนั่น
อันเพิ่นเขียนว่าเขียนไว้บ่บ่ได้เขียนมีผู้ใดเขียนซั่นดอก
ค่ะ
หาอัน น้องนั่งกินข้าวอยู่นี่ก็เลยเจ้าของเลยโอ้เบิ่งกล้วยก็น่าเทียมีเลขคือเพิ่นว่าซั่น
เออ
ค่ะ
มันพอมาเบิ่งเห็นอันก็เลยว่าอุ้ยมาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้ก็เลยวางซี่ก็เลยเอามาให้กันเบิ่งก็เลยว่าซื้อลอตเตอรี่มาให้นำเด้อซั่น
ค่ะ
อันนี้ก็ฝากไปทั้ง เอฟ ซี แม่ไก่เด้อนะครับ ฝาก
อยากร่วม
ไปทั้งเอฟ ซี แม่ไก่นะครับแม่ไก่แล้วก็ อ่า เสียชีวิตลงตอนประมาณจักสิบ
วันที่สิบสาม
สิบโมงเช้า
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
มื้อนี้เนาะ
ค่ะ
วันที่สิบสาม
วันที่สิบสาม
โมงเช้ามื้อนี้นะครับ
กายผ้ารวยนะคะ เอฟ ซี แม่กายผ้ารวยค่ะ มาแสดงความ เสียใจ
แสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องนะครับ
ค่ะกับญาติพี่น้องกับ
แต่ลางคนก็ว่าสี่สองสองลางคนก็ว่าสี่สองเจ็ดลางคนก็สี่สองแปดเว้าไปแล้วแต่ผู้สิเห็น
กันบุญไผบุญมั่นโศกไผโศกมั่นเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะ ว่าเขาก็บ่ฮู้เนาะ
เบิ่งหรอไป
แต่ว่าเลขสองมันงามอีหลี
เบิ่งแล้ว
เลขนี่เลขสองงามอยู่เด้ค่ะ
เห็นหมดทุกคนแล้วแม่นบ่อยู่นี่ เห็นหมดทุกคนแล้ว
แต่ว่าตัว
บาดนี้สิถามแต่ละคนแต่ละเสียงนี่บาดนี่
ตัวสุดท้ายเนาะค่ะมันเป็นปริศนาคือเลข
จ้ะมันเป็นปริศนา
เห็นตัวใด
เลขสองคือมันว่าเบิ่งได้
จ้ะ มันเป็นตัวเดียวกันเนาะ
คุณแม่เห็นตัวใดจ้ะ
ก็เลยบ่ฮู้ว่าตัวใด
สี่สองเจ็ด
มันไม่เขียนให้บ่หรือจังไดมันกันเว้าอยู่เว้าแล้วกัน
อืม
บ่บอกหมู่ดอกตอนหมู่มาหลายๆบัดนี้มันคงก็สิดังว่าหมู่หนีไปแล้วก็เลยมาไปบอกเพิ่นก็น่าเที่ยวเพิ่นมาซอยงานเที่ยวมันถือจังซั่น
สี่สองเจ็ด อีแม่เป๋มาเบิ่งไปนี่
ค่ะค่าแม่กายเพิ่นนั่นให้โชคก่อน
ค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าแต่ว่าอย่าลืมเลขฝาโลงมันเด้อครับตรงกันกับอายุเพิ่น
นั่นเนาะค่ะ
แต่ว่าเราบอก
พอดีเลย
เอามีเลขฝาโลงนำ
เรียบร้อย
ฝาโลงตัวใด
บ่จ้ะ
ร้อยสิบห้า
ครับ
เลขฝาโลงสามหกหนึ่ง
บอกบอกเรียบร้อย
สามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่ง
อายุแล้วก็
บอกก่อน
อายุเราก็
อายุแล้วก็หกหนึ่ง
อ๋อ
อายุก็หกหนึ่งนะครับ
ร้อย เพิ่นนั่นมาหากัน
เลขฝาโลงสามหกหนึ่งอายุเราก็หกสิบเอ็ดปี
เพิ่นบอกไว้ก่อนก่อนจะ
แม่นครับแม่น
เสียชีวิตเนาะ
ค่ะ
จ้ะบอกเพิ่นแต่เพิ่นยังบอกได้ว่าสิบห้า
ค่ะเนาะ ค่ะ
ก็บ่รู้ดอก
อ๋อเพิ่นบอกกันไว้คือสิบห้า
จ้ะ จ้ะแต่ว่าอันนี้เลขอยู่กล้วยต่างหากจ้ะ
ไปแม่กายบ่บอกสิมหาไว้นะ
แม่กายบอกไว้แต่
เราบอก อืม บัดนี้คนเลยว่างวดนี้ผู้ใดสิมาบอกเลขข่อยได้เฮียนหลังนี้ว่าซั่นมาบอกตลอดข่อยบ่เคยซื้อจักเที่ย
อืม
โอ้ถือถือเลขมาสาม
อืม
บ่ถืออันบ่ซื้อเขาเจ้ามาบอกเที่ยที่แรกตุดอนมาบอกกะ
งวด
อืม
เขาเลขกับเขาตรงๆเลย
จ้า
เจ้าคือน้องสาวเราบ่
บัดนี้งวด โอ้ก็เป็นลูกสาวกล้วยกก
ลูกสาวบ่
ลูกสาวไง
ลูกสาวบ่นี่
ลูกสาวไง
บ่ข่อยเบิ่งแล้วคือบ่คือเราซะดอก
บัดนี้
อ้าว
อัน
อืมอืม
ข่อยเป็นลูกหลาโอ้เป็นลูกกบมั้งเลยหลอด
บ่
บัดนี้อันงวดที่สองนี่ลุงข่อยมาบอกมันว่าน้อยลุงเห็นอยู่กล้วยดิ
อืม
หาหนึ่งเจ็ดมาสั่นเอาเอาทำไมลุงมันร้อยคูณร้อยนะมาสั่น
อืม
ตะกี้มันอึดมัน
ค่ะ
ข่อยบ่ซื้อมันบ่ค่ายากน้ำย้ายไปโรงพยาบาลก็เลย
อยากมันก็เลยจอยจังน้อย
ครับ
บ่ซื้อ
ค่ะ
บัดนี้เลขออกมาหนึ่งเจ็ดว่าผู้ใดมาบอกเลขคนหนึ่งเจ็ดพอเลขออกแล้วก็คืดออก เขาไปหาเราเลย งวดที่แรกมันตุดอนโอตุดอนเนี่ยผัวผัวเราเนี่ยมาบอก
อืม
อืม
ข่อยว่ารถเสีย
ค่ะ
เลขว่าเอียงก่อนสามเอียงก่อน
สาม
เก้าสามห้าบ่
อืมหมดก็สาม
เออนั่นน่ะ เลขรถ
หาสาม
เออ
อืม
เรามาบอกบัดนี้เขาเลยว่างวดนี้ผู้ใดสิมาบอกข่อยเนาะว่าซั่น งวดที่สามนี่ผู้ใดสิมาบอกบัดนี้เขาเลยเห็นอยู่กล้วย
ค่ะ
อืม
บัดนี้แต่ว่าเราน่ะบอกอันย่ายต้อยที่มาอั่นเว้านำเราดีๆนี่เว้ากันเข้ากันนี่ว่าสิบห้าว่าซั่น
สองงวด ค่ะ
จ้ะ นั่นล่ะ
สองงวดมีคนมาบอกคุณน้า
แต่บ่ซื้อน้ำเพิ่นจักเที่ย
แต่ว่าบ่ได้ซื้อแต่ว่า
ค่าลืมค่ายากนำเราป่วยนี่ล่ะก็เลยบ่ได้ซื้อ
แต่ว่าแห่งถูกมาสองงวดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแห่งบ่ได้ซื้อเนาะค่ะแต่ว่างวดนี้งวดที่
จ้ะ จ้ะ งวดนี้เป็นงวดที่สามก็บ่ฮู้ว่ามันสิเข้าบ่เข้าจังซี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
เจ้าของก็ซื้อไว้อยู่
อ๋องวดนี้ซื้อไว้แล้ว
งวดที่
ซื้อไว้แล้ว
อ่าขอเบิ้งได้ป่ะเนี่ยขอเบิ้งตัวเลขนะ
ซื้อเลขนี่เป็นบ่ค่ะ
อ้ายบ่ได้ดีมันอันนี้
บ่ขอเบิ้งอยู่ใน
มีแต่ลอตเตอรี่
เอาอยู่โทรศัพท์
โทรศัพท์เนี่ย
โอ้ในโทรศัพท์นี่ว่ะ
แหม
เพราะลอตเตอรี่ก็เบิ้งได้
งวดที่สามซื้อตัวใดก็จ้า
มีแต่ลอตเตอรี่ซื้อได้อยู่สองเจ็ด
งวดที่สามน่าซื้อ
โอ้สองเจ็ดซื้อจัดสองเจ็ดไว้
ซื้อ จัดสองเจ็ดได้แต่สองเจ็ดได้ใบเดียว
ปาดก็งามโพดเนาะ คืองามคักงามแน่
ตัวข้าผู้ใดเขียนไว้ว่าซั่นบ่ได้เขียนบ่มีไผเขียน
ตัวแดงจึงครึ่งพร้อมเนาะ
ตัวแดงจึงเครื่องสี่สองเจ็ดพี่น้อง
จ้ะ
แต่ว่าตัวเลขนี่ขึ้นให้เห็นแต่เมื่อวานนี้
อ่า
จ้ะมื้อบ้าน
ก่อนที่แม่กายเพิ่นจะ
กาเสียงไว้บ่ให้ผู้ใดเบิ่งตอนเพิ่นมาหลายๆก็บ่ให้ผู้ใดเบิ่งบัดนี้เขาเจ้าหนีหมดก็เลยให้พี่น้องเขาเจ้าเบิ่งบัดนี้คนก็เขาเจ้าช่วยไหมเขาเจ้าก็เว้าปากต่อปาก
อืม
เบิ่งดูแม่
มันก็เลยหลายขึ้นหลายขึ้นจ้ะ
ค่ะ กับเพื่อผู้มากินมาทานน้ำมากเพื่อเพิ่นไม่โชคค่ะ
จ้ะกะเทียมันโศกเนาะ
เอาหันให้
จ้ะ
เรากับแบ่งปันกันเนาะ
อีแม่เราเบิ่งน้ำแน่
จ้ะ
เอาสี่สองเจ็ดเพราะว่ามีหลายรางวัลอยู่เด้อ
เอาให้คุณแม่เบิ่ง
มันก็มีหลายรางวัลคือว่าน่ะเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
อืมอืม
ค่ะ
ครับ
มันสัตว์โพดก็เลยว่าซื้อไว้รถแต่ตัวอื่นเฮายังซื้อซั่นดอก
แม่นค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่
นะ
คุณแม่เราสิปีน
ไว้
เบิ่งไล่นี่ติ
เบิง เราสิปีนเบิง
น้องเคยเปลี่ยนเบิ่งเหมือนกูทางโอ้ยอย่าเปลี่ยนหลายเถอะปูนบ่มีเงินซั่นดอก
บ่ ปีนแล้วกับไผแล้วแต่ไผเห็นแต่ว่าแต่ว่าอัน
คุณแม่
แล้วแต่เฮาสิตีเอาละ
แม่น
อืม
เอาคุณแม่เราสิเห็นตัวใด
เอาแล้ว
ถ้าข่อยมักสี่สองเจ็ดในความรู้สึกข่อยว่า
ตัวนี้มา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 อวยมาทางนี้ ตัวนี้ก็เป็นเกตตัวนี้ก็เป็นเกตแต่ว่าตัวนี้มันจะสิเป็นหาได้เนี่ย
อืม
เฮาก็
คันปินมาทางนี้นะ
เฮาก็ตีเอา
ค่ะ
เออ
ก็แล้วแต่ผู้สิโชคคือเก่า
ตัวนี้เป็นหาเป็นเป็นหกก็ได้แม้แล้วมานี่เนี่ยมันอ้วนตัวตัวหกนี่อ้วยมา
จ้า
โอ้แม่น
หาตัวเกตเนี่ย
เออ
แม่น
แม่นบ่
แม่นความเล่า
แม่นความแม่เป
แม่นบ่เอาคันปินมาทางนี้นะ
เฮาก็ตีเอาเทียมันบังมันบ่
เกตมันงามดิ เกตตัวนี้ก็งาม ตัวนี้ก็งามแต่ว่าตัวนี้มันสิเป็นหกไหมอ้วยอ้วยอ้วยดากมาหาเกตเนี่ย
เออ เออแม่นความ
เบิ่งดูเฮ้ฮ่า
แม่นความแม่เปว่า
อืม
เพิ่นมีเพิ่นมีประสบการณ์หลายเพิ่นก็
อืมมันสิเป็นหกเด้
ค่ะ
สิ
อืม
นั่นได้
คันเอามาทางนี้เอามาทางนี้ มันสิเป็นซี่เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เออ
อืม
มาทางนี้เป็นซี่สองเกตเต็มเต็มๆอยู่เนี่ย
ค่ะ
เนี่ย
อืม
ค่ะ
เนี่ยซี่สองเกตเต็มเต็มๆแต่ว่ามันนี่สองตัวน้อยๆเนี่ยเนี่ยเฮี้ยงกันอยู่นี่สิบเกตเนี่ย
แม่
เนี่ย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 
เนี่ยมันสิเอาหลายตัวเนี่ย
เนี่ยเฮี้ยงกันอยู่นี่เป็นเลขหนึ่งก็เลขเกตเนี่ย
อืม
แม่นบ่มันจะเป็นเลขห้าตัวอยู่นี่นะ
โอ้แม่น
ค่ะ
เอาสิบ่เป็นรางวัลที่หนึ่งคุณได้คุณนี่นี่
เนี่ยเนี่ย อ่าคันที่ตีเป็นหกตัวอยู่นี่บัดนี้ตัวตัว
หาซื้อไว้แล้วผู้ใด
ค่ะ
ตัวตัวมานี้อันนี้เด้อตามที่ข่อยเห็นเนาะอันนี้มันสิเป็นแปดแปดหนึ่งเจ็ดสี่สองเจ็ด
สิโชคก็สิได้
โอ
บุ
โอ้
้
้
ย
ย บ่ธรรมดา
เป๊ะสาร
ได้หกตัวเลย
น้องสาวลาเขาอยู่ไสล่ะนี่ยาย
ได้หกตัวนะ
รางวัลที่หนึ่ง
อ่า
น้องสาวลาเขาอยู่ไสล่ะ
กับวัน
อันไปทั้งบ้านน้อยขึ้นน่ะ
ตรงนี้ก็แม่แม่เห็น
นี่นี่เนี่ยอันนี้มันเป็นแปดไหม
ค่ะ
น่าเจนี่แปดอันนี้หนึ่งอันนี้เจ็ดอันนี้สองอันนี้โอ้อันนี้สี่อันนี้สองอันนี้เจ็ด
แปด
เพราะว่ามันจะเป็นแปดหนึ่งเจ็ด
อ๋อ แล้วมันสิเรื่อง
สี่สองเจ็ด
นั่น
มันเป็นเลขหกตัว
ค่ะ
แปดหนึ่งเจ็ดสี่สองเจ็ด
อืมกับบ่แน่นี่เนาะค่ะอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งห่อนหา
ตุยนเจ้าเห็นน้ำมัวเราบ่เนี่ยอยู่กล้วยน่ะเอามาเบิ่งตัวไปถ่ายไว้เมื่อวาน
เอาแม่กายเอ้ยให้
สอกหมานได้แม่
โชคให้มานเด้อ
กล้วยเห็นอยู่นี่ล่ะกล้วยหวีว่างหกเอาสามสามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่งอายุแม่ไก่เท่าไหร่ค่ะ
หกหนึ่ง
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดกับจักเดือนก็ตัว
อ๋อ
ค่ะ
หกสิบเอ็ดแล้วบ่เอาหกสิบเอ็ดแล้วบ่
ตรงกับเลขฝาโลง
อืม
เอา
เลขฝาโลงสามหกหนึ่ง
จ้ะ
อายุแม่กายก็หกหนึ่ง
ประมาณหกหนึ่งนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
เกิดพศเท่าใดเหรอสองหนึ่ง
โอ้ย
กับเป็นแนวทางเนาะค่ะ
เราเกิดศูนย์สาม อันข่อยฝันตะกี้มันบ่ออกเลขดอกเข้าเจ้าโซกันเสียงผู้ชายเข้าเจ้าโซกันว่าย้ายกายน่ะศูนย์สามเด้อข่อยบ่ฮู้ข่อยบ่ฮู้ว่าแม่ข่อยเกิดศูนย์สาม แล้วข่อยซื้อเลขแล้วงวดก่อนบ่ออก
ค่ะ
อืม
อันย้ายกายน่ะศูนย์สามเด้อบ่แม่นสามศูนย์เข้าเจ้าเว้ากันเสียงผู้ชายเว้ากันมา
ค่ะ
ออกของงูข่อยเลยมาบอกน้องข่อยฟังตอนกินข้าวอ๋อไม่ยายเกิดศูนย์สามแต่เอ้ากูบ่รู้แม่ว่าแม่กูเกิดศูนย์สามแม่ก็เลยวางที่เจ้าของบ่เคยเห็นบัตรประชาชนแล้วจะเที่ยเลยบ่รู้
อืม เอาอีแม่เราสิมาเบิ่งอีแม่เห็นไปแม่
นาในความหมายน่ะบัดนี้ได้ซื้อเลขไว้งวดก่อนน่ะมันบ่ออกศูนย์
นั่น เอาเบิ่ง
ครับ
สามน่ะ
อืม
ศูนย์สามสามศูนย์ซื้อไว้มันบ่ออก
นี่ นี่นี่
มีตาตู่อันนั่นเพิ่นมาบอกเลขว่าเห็นอยู่กล้วยบัดนี้เจ้าของก็เลยมาเห็นอยู่กล้วยก็เลยคิดมักคือกันซะดิ
ครับอืม
ลุงเห็นอยู่กล้วยห้าหนึ่งเจ็ดงวดก่อน
นี่ตะวันเป็นสี่เป็นสองเป็นเจ็ด
พูดนะ
บานี้แต่ว่าข่อยเห็นอยู่นี่อยู่นี่บางหันข่อยเห็นเป็นแปดเนี่ยมันเป็นเลขแปดงามงามแปด
บัดนี้พอเลขออกโอ้ยก็ฟ้าไปหาเรา เนี่ยแหละตู้ทายไปเมื่อวานน่ะ
หนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ดสี่สองเจ็ด
ตู้แหล่แล้วว่าแล้วออกมาสั่นแล้วว่างไว้ในถุงตู้แหล่เป็นผู้ออกมา
อืม ตัวแดงจึ้งเครื่องเอารถ
ตัวแดงจึงกึ่งเลยนะนั่นน่ะ
เบิ่ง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 
ก็ เฮาก็บ่ได้นั่นนี่แต่มันก็งามโพดเนาะ
จ้า
ก็บ่ได้ว่า
ดูน่ะ
บ้าเลขนี่แต่ว่ามันก็งามโพดเว้ย
อืม
กับเพื่อมันได้โชคเนาะค่ะเนาะ
เลขสองเลขนี่แห้งชัดคักนี่เอา
จ้ะ แต่เฮามาทางอื่นเฮายังเอาเนาะ
ค่ะแม่ค่ะ
แมน
แต่เลขมั่วๆเฮาก็ยังซื้ออันนี้เฮาเห็นค่า
นะ มาทางอื่นก็เอาบานี้
อืม
ตายเฮาต้องซื้อไว้
เอาทายไว้ค่ะกับบานี้ปิ้นให้ฟังเบาให้ฟังแล้วบัดนี้นั่น
อ๋อ แม่กาย
เนี่ย
ทางนึงก็เป็นทางนึงล่ะเป็นทางนึงก็เป็นทางนึง
เนี่ย ปิ้นทางนี้เป็นเจ็ดหกเจ็ดเนี่ยนะ
นั่น
อืม
อืมคือ คือเนาะแม่เนาะ
กันปิ้นไล่นี่เป็นยังก็ค่ะ
เนี่ยเป็น
เป็น
เจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
สี่สองเจ็ด
เจ็ด
ก็ลองตีเบิ่ง
หก
แต่ว่ามันตัวเลขสี่ยังเป็นอยู่เนี่ยเป็นหกเจ็ดสี่ก็ได้เนี่ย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 ตัวสี่มันยังเป็นสี่อยู่
เป็นเจ็ดหกสี่บ่แม่
อ่าอ่าเนี่ยคันคันมันสิเป็นตีเอาแต่ตีท้ายมัน
โอ้แม่แม่นี่ดีตัวไหน
อ่าอ่าเนี่ยสี่มันยังเป็นสี่อยู่เนี่ย
ค่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ย แต่ว่าตัวนี้
เจ็ดหกสี่
เขาเจ้า
เออ
ก็ได้
สิคอมเมนต์มาดอก
เออแต่ว่าแต่ว่าอันแต่
ค่ะแม่
คุ้มกับเจ้าตาดีเพราะว่า
เออเบิ่งเอาแต่ว่าคันสิเบิ่งเบิ่งเอาอยู่นี่บ่เอาทั้งนี้ก็เจ็ดหกเจ็ดคันสิเบิ่งเอาแต่นี้ก็เจ็ด โอ้หกเจ็ดสี่
อืม
อืมแม่นแต่ที่
ค่ะ
สาม
แม่เห็นเห็นหกตัวตัวไหนก็ค่ะ
แปดหนึ่งเจ็ด
สี่เห็น แปด หนึ่งเจ็ด
จ้า สองเจ็ดสี่
สี่ สี่สองเจ็ดเนาะ
สอง
เจนแม่เปว่าตัวใดก็ครับชัดเจนแล้วนะ
แปด หนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ดสี่สองเจ็ดบอก
จ้า
เอาพี่น้องสลับซับเอาเด้อนะครับ
แต่ว่าเพิ่นเห็นชัดเจนอีดีก็อยู่นี่ล่ะ
อยู่กล้วยเนาะจ้าเนาะ
ครับ สี่สองเจ็ดนะเนาะ
อยู่น้อยกล้วย จ้าสี่สองเจ็ดนั่นล่ะ
<clears throat> อยู่กล้วย
อายุแม่กายหกสิบเอ็ดปี เลขแม่กายเห็นก้อนตายก้อนเสียชีวิตขออนุญาตนะครับก้อนเสียชีวิตนะครับมีเห็น
เราบอกไว้เรามา
บอกไว้หาหนึ่งนะครับ
บอกไว้
อายุเล่าหกหนึ่งนะครับ เลขฟ้าโล่งสามหกหนึ่ง
เลข ซ่อนอยู่หน่วยกล้วยก็คือสี่สองเจ็ดตัวแดงจึงเครื่อง เอาพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี มักตัวใดชอบตัวใดก็จงค่อยเอาเลือกเอาค่ะ
เลือกเอานะครับ
ที่เขียนมานี่ก็เขียนมาไว้ให้แนมให้เบิ้งเป็นแนวทางมักเอามักตัวใดก็เลือกเอาเนาะจ้าเนาะ
คือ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 เลขเจ็ดหกเจ็ดนี่แม่เปียก็เห็นเป็นเจ็ดหกเจ็ด
ค่ะ
อืม
อยู่กล้วยเห็นอยู่กล้วยคือกัน
อยู่กล้วย อยู่อยู่อยู่ใต้สี่สองเจ็ด
<coughs> เพราะว่าคุณแม่เปนี่มองเห็นต่าง
อืม
เห็นต่างจากหมู่
คือเราหมุน
แม่นจ้ะ
อืม
เราหมุนหลับเบิ่งหมุนอีกด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม เอา
ค่ะ
เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ
เขาสิว่าเอาเจ็ดหกเจ็ดมาแต่ใสคือปีนทางเบิ่งมันจะเป็นเจ็ดหกเจ็ดนะคะ
ค่ะ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ก็
อืม
ให้แม่ไก่ให้โชคให้มันพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นเอฟ
สิได้กองบุญกองง่ายๆ
อืม
ค่ะให้
ไก่แม่ไก่ไปดีทั้งสุข
ไปดีถึงสุขสู่ภพภูมิที่ดีเด้อแม่ไก่เด้อ
อืม อืมแล้วก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกันสุขสุขคนครับ
เอาผู้ใดก็อันถือผู้ใด
ค่ะ
สวัสดีครับ
ถือผู้ใดถือก็สิ
สวัสดีค่ะ
ลั่งไหลมาตัว พวกเอ็ด
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง